สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน วิธีดัดแปลง แบบไม่ใช้ถ่าน ก็เสียบไฟฟังได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังมันเสามันหักนะครับ ก็ฟังได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เอาสายสองเส้นเนี่ย เอาไปเข้าตับตัวสปริงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ รัดหรือ บักกี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอตั้งก่อนนะครับ เสาหักเสาอากาศก็ สำหรับคนเฒ่าคนแก่นะครับ บอกว่าเปลืองถ่าน ก็ถ้าเปลืองถ่านเนี่ยใส่อย่างนี้เลย ผมบอกผมบอก เราเปิด อ่ะ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้แล้วนะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เริ่มมาแปลงกับเครื่องชาร์จแบตนะครับ นี่ครับ เราเปิดให้ดูนะครับ
สวัสดีครับศูนย์พิทักษ์บ้านมาพันดวงครับ ครับผม ที่ไหนครับอำเภอจังหวัดอะไร
จะมาปรับจูนได้นะครับ ขอไม่ปรับจูนนะกันนะครับ อันนี้ของวิทยุ สำหรับคุณตาสำหรับคุณยาย บอกว่า ใครขี้ข้านไปซื้อถ่าน ก็ ก็แปลงก็ดัดแปลง อย่างนี้นะครับ อ่า ปั่นสายไฟแล้วนะครับ ขอ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ